2 ทุ่ม
ไม่ใช่เหรอ
เจ้าภาพโทรมาว่าให้เล่น 2 ทุ่ม
12 โรงแล้ว 13 ชุมแพตอนกลางคืน
โอ้ยวันที่ 6ว่าไงอ่ะ เออเมื่อนี้เช็คกันเนี่ยเพราะว่าจะได้มี plan ในการวางแผนนั่นนี่นู่นสินะเราหาหมองลงบ่อหรือเราเห็นอย่าง เออ จังหวะจะได้ก็บอกเด้อฮะ เออ อ๋อถ้ามันจอแล้วกับบอกเป็นตากับบอกสินะ เออ จ้า ขันแม่นงามตาสิตาย เจอกันครับวันนี้อำเภอคง ไปดูกันวันนี้เล่นที่ไหน หมู่บ้าน วันนี้เล่นวัดบ้านกระถินตำบลเทพาลัย อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา แสดง เจ้าภาพแจ้งมาว่า2 ทุ่มถึงตี 1 2 ทุ่มฮอดตี 1พี่น้อง2 ทุ่มถึงตี 1เพราะว่าวันนี้มันเป็นเหมือนเขาจำกัดเรื่องเวลาด้วยไม่ให้ถึงตี 2อะไรประมาณนี้ครับ เมื่อคืนเจอกันแล้วหล่อมากเมื่อคืนเป็นไงบ้างมวนพี่น้องมวนบอ สนุกไหมเมื่อคืนนี้น่ะ